แล้วเตรียมกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ เม นาโถ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโม เม นาโถ คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆ เม นาโถ คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สุทินนัง วะตะเม ทานัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ท่านพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ อาสวักขัยสิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโย โหตุ
สาธุ มุย